สวัสดีค่ะทุกคน โอ้เราไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ2สัปดาห์ นี่เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเราเพิ่งกลับมาถึงหอนะคะ เรากลับบ้านไปประมาณ2 week อะไรอย่างงี้ เป็นการพักผ่อนพักใจพอสมควร แล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหลังจาก midterm crisis นะคะ ไม่รู้ว่าคลิป midterm crisis จะมีไหม แต่คลิปเนี้ยมี แต่คลิป midterm crisis ค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมา unpack ของเรา เสื้อผ้ากลับบ้านเยอะมาก แล้วก็นี่คือเสื้อผ้าที่เอากลับบ้านนะคะ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่ตากไว้แล้วยังไม่ได้พับอวบค่อนข้างอุมีนี่อีกที่ต้อง unpack ออกมา แล้วก็มีของนี้ที่ต้องเก็บ อันนี้อีก <laughs> มันเยอะมากทุกคน ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนดี โอเค คิดว่าเก็บผ้าก่อนน่าจะเป็นอะไรที่ work สุดนะคะ ถ้าคลิปนี้เสียงเบาต้องขออภัยนะ เพราะว่าพลังงานหมดก็หมดทั้งพลังงานแล้วก็หมดไฟด้วย อยากร้องไห้ทุกคน ขอนั่ง talk เลยกันนั่งบนกระเป๋าแล้วแบบมันกลับมาอีกแล้ว อารมณ์แบบ homesick อะเพราะว่าแบบกลับบ้านไป2 อาทิตย์ใช่ปะล่ะคือ การกลับมาครั้งเนี้ยมันจะเป็นการกลับมาที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราจะได้กลับบ้านอีกเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาทำมาเรียนวิชาที่เราไม่อยากเรียน เมื่อกี้อะพอแบบขึ้นมาบนห้องปุ๊บใช่ไหม น้ำตามันจะไหลอะแก ปีที่แล้วใช่ปะเราเป็น homesick แล้วเราก็คิดว่ามันหายแล้ว อาการพวกเนี้ยมันหายได้ แต่ถ้ามันมีสิ่งที่trigger ขึ้นมา มันก็กลับมาได้เหมือนกัน แต่ครั้งนี้ฉันจะพยายาม โอเค เราจัดกระเป๋ากันดีกว่านะคะเดี๋ยวเก็บผ้านี่ก่อนนะ ผ้านี่ก็ต้องเก็บ
จำเป็นต้องทำนะ เรื่องนี้ 479 บาทใช่ไหม มันจำเป็นเก็บเรียบร้อย อันนี้เราตกแต่งนะ
มุมกล้อง advance ขึ้นปะ แล้วมืดมากนะ แต่ไม่เป็นไรเราเน้น advance ค่ะ แล้วทุกคนคิดดูกระเป๋าแม่งเต็มอะคือเรากลับบ้านค่ะ2 อาทิตย์ใช่ปะ คือเหมือนขนทั้งตู้เสื้อผ้ากลับบ้าน เสื้อผ้าที่แบบยายซื้อให้อีกก็คือขนไปขนมาอยู่นั่นแหละ หอเราอะเสื้อผ้าก็เยอะระดับหนึ่งใช่ปะ แต่ที่บ้านเราก็เยอะอยู่ มันไม่ลดเลยขนาดแบบแบ่งมาหอส่วนหนึ่งใช่ปะ ที่บ้านก็ยังเยอะอยู่คือกลับบ้านอะ ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ากลับก็ได้ แล้วช่วงหลังๆเรามาเราก็ไม่เอาเสื้อผ้ากลับด้วย มันเน้นแต่เอาชุดที่จะไปซักกลับ เพราะอะไร เพราะบ้านมีเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็ใส่แบบตัวซ้ำๆตัวซ้ำๆ คือพลังงานหมดแล้วจริงๆตอนเนี้ย <laughs> นี่เมื่อกี้ไปเซ็นทรัลมานะคะ ได้ของมา3ชิ้น เมาส์แพด น่ารักมาก เมาส์แพดอันเดิมได้จากโลกไปแล้ว ให้น้องไปสู่สุคติเถอะนะคะ แล้วก็ หมวก น่ารักมาก ที่จริงพ่อเป็นคนหยิบมาแล้ว จะใส่นะ แต่อะไร อยากได้ก็เลยเอาของพ่อเลย ไม่เป็นไร เรา มีการแชร์ริ่งเกิดขึ้น เป็นหมวก อุ้ยน่ารักเกิน เราชอบใส่หมวกแบบนี้ด้วย มันเป็นหมวกออกกำลังกาย กระดาษ น่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวซักก่อนแล้วก็จะได้ใช้ โอเคทุกคน ก็คืออย่างที่เราบอกว่า เราอยู่ในช่วงที่ burn out แล้วก็หมดไฟมากๆ กล้าพูดได้เลยว่าหมดไฟจริงๆ มันเป็นคณะที่เราชอบ ก็จริงนะ และตอนเนี้ยมันเหมือนแบบ on hold อะ คือมันไม่สามารถก้าวไปไหนได้เลย แล้วมันก็ stuck อยู่กับที่ เพราะว่างานที่อาจารย์สั่งอะ เราดันไม่อยากทำ เราก็เลยแบบชะงัก แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แบบไม่ทำอะไรเลยทั้งอาทิตย์อะ ถือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากสอบเสร็จเราก็เลยแบบพักยาวๆเลย หมดไฟจริงๆ คือเราแบบ เหนื่อยสะสมมาทั้งเดือนแล้วจริงๆอะ มาเขียน reflection กันนะคะ
เราจะจัดการมันยังไง นะครับความสุขพี่เหลือ 51% แล้วนะฮะถ้าความเขาเรียกว่าหลุยถ้วยมันยังไม่พอแล้วก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า มีคนมาขายให้เราปะ ในเรื่องของ อุ้ยแต่พอดู แม่ ผมว่าเราจะต้องตั้งซื้อกระจกก่อน กระจก
โลคลิปเบเบ้ มีเป็นล้าน จะเล่น มันไปวิ่งมา10กิโลแล้วคือแบบ ปวดตัวมากวันเนี้ย โอ้ย
คนแก้เบื่อนะคะยาวนิดนึง 50 นาที
บูท energy ที่แรกว่าจะไปซื้อข้าว แต่วันนี้แต่งตัวช้ำมาก เพราะมัวแต่เออระเหยลอยชายฝนก็ตกก็เลย โอเค กินขนมปังให้จบๆแล้วถ้าพ่อดูคลิปนี้อยู่ ห้ามกินขนมปังเยอะ ถ้าแม่ดูแม่ไม่ว่าเลยหรอก แต่แม่บอกให้กินข้าวด้วย เดี๋ยวค่อยไปกิน เพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วปะเนี่ย ต้องรีบไปปะ ดูแป๊บ ดูสิดูเส้นดิ คือที่ออกกำลังกายเมื่อกี้หมดไปแล้วนะ แล้วทำยังไงให้มันโดสูงขนาดนี้วะ ดูสภาพนะ แล้วใครจะอยากเรียน ตอนนี้นะคะเรากำลังคุยงานข่าวอยู่ แม่งหมดไฟ ทุกคนที่นั่งรอบๆตรงนี้หมดไฟหมดเลย
เอางี้นะรู้สึกว่าตอนปีหนึ่งอะเรามาด้วย power อะไรบางอย่างรู้สึกว่าชีวิตนี้สดใสร่าเริงแต่ว่าพอมาปีสองรู้สึกอึมครึมว่าตัวเองมาถูกทางจริงไหมวะ I like it like it I like it like it
ต่อไปนิดอะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แห่ง
แล้วมึงชุดกูโคตรได้แบบ
ดิฉันมาจากปอยเปตค่ะ
ส่งสัญญาณมาถึงป้าตอนเนี้ย
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังทำสัญญาแลกเปลี่ยนนะคะวัฒนธรรมระหว่างสองบริษัทคอลเซ็นเตอร์ใหญ่แห่งโลกค่ะ
ก็มาจากปอยเปตค่ะ เป็นตัวแทนกำลังติดต่อเกย์วัฒนธรรม ถูกต้องค่ะ เป็นติดต่อเกย์วัฒนธรรม
คนไทยพูดไปเรื่อยอะ ไปเรื่อยตรงคนไทยพูดไปเรื่อยโคตร ลิขสิทธิ์นะคลิปกูอะ มามุมนี้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มพอดีทุกคน 4 ทุ่มแบบ 4 ทุ่มพอดี คือ ตัดภาพมาตอน 4 ทุ่มเลยเพราะว่า เรากลับห้องมาแล้วก็เคลียร์งานนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แล้วก็ ออกไปประชุมงานมา โอ้ยเสียงคุยงานมาแล้วเพิ่งกลับมาถึงห้อง ก็ยังไม่เสร็จนะ ได้เวลามาทำงานต่อ คือ ตอนเนี้ย ไฟในการทำงานไม่มี แต่ไฟลนตูดอะมันมา พยายามที่จะทำงานที่คณะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ เราเป็นคนที่ ถ้าบรรยากาศไม่เงียบอะ เราจะทำอะไรไม่ได้เลย คือทุกคนอะเห็นเราแบบทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็จะคิดว่าเราเป็นคนที่ productive มากๆ ขยันอะไรเงี้ย คือไม่ใช่เราไม่ใช่คนขยัน แต่ว่าไฟมันหล่นตูด แล้วเราก็ไม่อยากมีงานค้างไง เราก็เลยต้องทำ ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เรา productive มากๆคือ 1 เราต้องอยู่ในโซน ทำงานที่มันแปลว่าทำงานจริงๆ ไม่ใช่โซนทำงานที่แบบอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยไม่โอเคสิ่งต่อมาของเราคือ เราไม่ได้ prioritize ความสำคัญของงานนะ สมมุติจะส่งพรุ่งนี้แต่เราสามารถเอางานอื่นมาทำก่อนได้ เราอ่ะจะเลือกงานที่เราอยากทำเรียงลำดับมากไปถึงน้อยมาทำก่อน คือสมมุติงานเนี้ยเราอยากทำที่สุด แต่ว่ามัน deadline มันไกล เราก็ไม่สนนะ เราก็หยิบงานที่อยากทำมาทำก่อน เพื่อ boost energy ในการทำงานขึ้นมา เครื่องมันติดอะเครื่องความขยันเล็กๆน้อยๆมันติด มันจะทำงานอื่นๆได้ อย่างเช่นวันนี้เราไม่อยากทำอะไรเลย แต่ว่าเราอยากเขียนสคริปต์พอดแคสต์เราก็หยิบสคริปต์พอดแคสต์มาเขียนก่อนเมื่อตอนเย็นใช่ไหม เราก็เขียนสคริปต์พอดแคสต์จบละ พอมันเครื่องติดปุ๊บ เราก็เลยจะมา สรุปงานข่าวที่เราไปปรึกษาอาจารย์ต่อ พยายามทำอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆก่อน พอเครื่องติดปุ๊บงานอื่นมันก็จะ flow ขึ้น สุดท้ายที่เมื่องานเยอะๆ แล้วเราจะต้อง prioritize อ่ะ ก็คือเราจะทำ list to do แล้วก็ใส่ปฏิทิน ปฏิทินของเรานั้นนะ มันจะระเบิดแล้วล่ะ ไม่ไหว อันนี้คือ ตากแดด ตากฝน ตากลม ตากทุกอย่าง คือไข้ขึ้นเลยคุณนะ
นี่แล้วเราก็จะชอบดูแบบ แนวไลฟ์สไตล์ที่เขาแบบมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่างเช่นพี่นัท Peanut Butter คือแบบ เลิศมากคือดูเพื่อ inspire ในการใช้ชีวิตต่อ คือเขาเป็นช่องที่แบบเหมือนแบบ มี healthy routine ตลอดเวลาทุกคนคือดูแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย กูขี้เกียจไม่ได้นะ
ทุกคนคือมันปลุกตี 5จริง แต่เรา snooze จนมัน 6:50คือ <laughs> หงุดหงิดตัวเองมากที่แบบ ไม่ตื่น ยกกล้องมาถ่ายจริงนะ แล้วเราหลับต่อเพราะเมื่อคืนเราหลับตี 1โอ้ยสภาพเนี่ยคือควรรีบออกไปนะ เพราะเดี๋ยวแดดจะร้อนมากขึ้นมากขึ้นใช่ปะ ไปค่ะ เดี๋ยวสาย ร้อนมาก ร้อนไม่ไหว โอ้ ห้องคือสภาพแบบ
ไม่ได้จัดเลยไม่ว่างเลยไม่มีเวลาแบบให้ตัวเองเลยคือดูสภาพโอ้โหมีแต่งานงานงาน
ออกเสร็จก็มากินเพราะว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาดห้อง โชคดีมากที่เราแบบตัดสินใจออกไปวิ่ง เพราะวันนี้อากาศดีมากแบบ ปลอดโปร่งแล้วก็มีหมอกด้วย อากาศดีอะเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ออกวันเนี้ยจะรู้สึกเสียดายมาก คือเราอะเป็น perfectionist ทั้งเรื่องแบบการทำงานแล้วก็เวลาใช่ปะสมมติว่าเราวางแผนอะไรไว้แล้วอะทำไม่ได้ตาม plan อะไรเงี้ยจะหงุดหงิดมาก แล้ววันนี้ตื่นมาตอนเช้าคือหงุดหงิดสุดๆเลย รู้สึกว่าถ้าไม่ไปวิ่งอะก็จะไม่ออกกำลังกายเพราะ ขี้เกียจออกอะก็เลยแบบ push ตัวเองโดยการออกไป ที่สาธารณะ เพราะว่าเวลาเราไปอ่างแก้วใช่ไหม เราก็จะเจอคนที่เขาแบบมี passion ในการวิ่งการออกกำลังกายเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบ force ให้เรารู้สึก active แล้วรู้สึกอยากออกกำลังกาย ก็เลยแบบพาตัวเองไปที่นั่น เราเคยไปอ่านเจอว่าเวลาพระอาทิตย์มันขึ้นอะ มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก active ใช่ปะ ทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอแบบเวลาง่วงแล้วออกไปวิ่งอะไรเงี้ย แล้วได้รับแสงแดดอะมันตื่นจริง รู้สึกดีนะ แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกไม่ดีที่สุดคือห้องแม่งรกมาก คือแบบโต๊ะทำงานเรามันกลายเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนดูสิ คือเรารับไม่ได้ คือมันแบบทำงานติดต่อกันทั้งอาทิตย์ นี่คือวันอาทิตย์นะคะ คลิปที่ผ่านมาก่อนนั้นคือวันอาทิตย์กับวันจันทร์ คือผ่านมาแล้ว1อาทิตย์แล้ว คือมันไม่สามารถถ่ายคลิปปฏิปต่อกันได้เพราะว่างานมันเยอะมาก มีใครเป็นเหมือนเราไหม แต่เราเป็นคนที่ถ้าแบบเครียดใช่ไหม ก็จะทำห้องรก แล้วพอแบบ พอว่างปุ๊บเริ่มมาจัดห้อง เริ่มมาทำความสะอาด เหมือนว่าแบบการจัดห้องหรือการทำความสะอาดอะเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งของเราเว้ย แล้วถือโอกาสทำความสะอาดพัดลมด้วยเลย เพราะว่า นี่เราอยู่กับฝุ่น ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะ 11 โมง จะ 11 โมงแล้วฉันเพิ่งเริ่มงาน เออเหยมาก productive day แบบใดเริ่มงาน 11 โมง productive ประเทศไหนคะ
ใส่หมวกแบบ <gasps> ทุกคนเอาจริงปะใช่เราถ่ายวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ แล้วก็หายไปเลย คือเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราถ่ายอะไรไป ขอโทษนะคะ I'm so sorry แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปแบบ2สัปดาห์ติดกัน เพราะว่า งานมันเยอะจริงๆ จริงๆแบบจริงๆก็นี่จะเป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะคะ หลายๆคนเห็นเรา productive มากอะไรเงี้ย ก็จะมีคอมเมนต์หรือว่าแบบจะมีรุ่นน้องที่รู้จักแบบบอกว่าเราแบบ productive มาก แต่ความจริงแล้วคือไม่ใช่ เราไม่ใช่คน productive แต่เราแค่เป็นคนเป็น perfectionist มันก็เลยทำให้เรา ค่อนข้างที่จะ มีระเบียบกับชีวิตมากๆ รู้สึกว่าถ้าอะไรไม่เป็นไปตามแผนอะมันจะหงุดหงิด ฉะนั้นเราก็เลยต้อง พยายามทำตาม plan มันก็เลยดูเหมือน productive แต่ความจริงแล้วมันไม่ productive เลย แล้วมันออกแนวจะ toxic ด้วย ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิป แบบ2อาทิตย์ครั้ง หรือว่าแบบไม่ได้ลงทุกอาทิตย์เท่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะ เราก็พยายามจะ keep ทุกโอกาส แล้วก็พยายามจะลองทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในเวลานี้ มันก็เลยทำให้มากระทบกับงาน YouTube ด้วย แล้วก็ถ้าเราเอาเวลาที่เราต้องเคลียร์งานมาทำ YouTube มันก็จะทำให้เราไม่มีงานไปส่งอาจารย์ มันก็แบบกระทบกระทบเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆใช่ไหม ฉะนั้นเราก็เลยพยายามตัดอะไรที่มันพอจะตัดได้ออกไปก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้ง YouTube นะคะ ก็ยังจะทำเหมือนเดิม ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราจะทิ้งนะ คือยังทำเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะมาช้าหน่อย อันนี้เป็นตารางของ อาทิตย์นี้นะคะ อันนี้คือวันอาทิตย์ แล้วก็นี่คือตาราง คือเราทำงานทุกวันเลยอาทิตย์นี้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปเนี้ยจะลงทันวันอาทิตย์นี้ไหม เพราะว่ามันมีงานอื่นแทรกมาตลอด แล้วก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ปะ มันว่างจริง แต่ว่ามันเป็นช่วงเคลียร์งานหลังจากสอบมิดเทอมเสร็จ ก็เลยแบบ ว่างของเราก็คือไม่ว่างอยู่ดี ก็เลยแบบ โอ้ จะตายแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็มาฟัง life update ช่วงนี้เนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะมานู่นสิ้นเดือนเลยแหละละ See you คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน บ๊ายบาย